เอาของตัวเองคืนมาสิ
ยังไง
กระแสไฟฟ้าทั้งหมดในเมืองไงแม็กซ์และมันอยู่แค่ปลายนิ้วนาย หลังจากที่นายดับไฟทั้งเมืองสไปเดอร์แมนจะต้องมาหานายและนายต้องทำให้มันถึงเลือด
ทุบเลยทุบเลย
แม็กซ์เราไม่มีเวลาแล้วเฮ้ยไปไปเฮ้ย
บอกสิทำไมฉันต้องไว้ใจนาย
เพราะว่าฉันต้องการนาย
นายต้องการฉัน
ใช่ ฉันต้องการนายนายคือโอกาสเดียวของฉันโอกาสเดียวที่ฉันจะรอด
นายต้องการฉัน
ใช่ ฉันต้องการนายฉันต้องการนายได้โปรดได้โปรด ได้โปรด ฉันรู้การเป็นหมาหัวเน่ามันเป็นยังไงได้โปรดแม็กซ์ฉันต้องการนายฉันต้องการนาย